สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมแปลงที่ดินสวยๆนะครับ แปลงพิกัดอยู่คลอง 23 นะครับ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ แปลงตรงนี้ติดบึงหรืออ่างเก็บน้ำบึงท่าลาบนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ในที่ประมาณ100กว่าไร่เลยนะครับ เป็นเหมือนตรงนี้จะเป็นเหนือที่เหมือนเป็นเกาะครับ แล้วก็เจ้าของได้แบ่งแปลงขายทั้งหมด 8 แปลงครับ ตอนนี้เหลือแปลงสุดท้ายครับ แปลงนี้แปลงเดียวครับ นี่ครับเนื้อที่ทั้งหมด1ไร่2งานนะครับ นี่ครับ แปลงตรงนี้จะเป็นที่เนินนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ จะเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่เลยครับ ตรงนี้บรรยากาศดีมากครับจะมีภาพมุมสูงให้ดู เป็นเหมือนเกาะเลยนะครับ นี่ครับ ถนนก็จะเป็นถนนสาธารณะครับ กว้างถึง 6 เมตร ทางที่ดินทางเจ้าของที่ดินก็จะลงเสาไฟฟ้าลงน้ำปลาให้ครับ นี่ครับ เสาไฟฟ้าก็จะเป็นไฟฟ้า3เฟสเลยนะครับ ใกล้ๆนะครับ ตรงที่เห็นนี่คือศูนย์ดับเพลิงนะครับ เอกชนเป็นโรงเรียนศูนย์ฝึกดับเพลิงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับ ตรงนี้เป็นน้ำล้อมรอบเลยนะครับ เป็นน้ำอ่างเก็บน้ำใหญ่เลยครับ เป็นที่จุดแลนด์มาร์คใหม่ของ พิกัดองครักษ์เลยนะครับ อนาคต แล้วก็ที่เห็นเนินดินๆนะครับ อนาคตเขาจะทำสนามกีฬาครับ เป็นสนามกีฬาใหญ่มากประมาณ 30 ไร่ครับตอนนั้นนะครับ ที่เห็นครับที่เห็นเนินครับจะเป็นทำสนามกีฬานะครับ บึงอ่างเก็บน้ำนี่เป็นโครงการหลวงนะครับของในหลวง ซึ่งสร้างไว้เก็บน้ำเป็นโครงการแก้มลิงครับใหญ่มาก อยากจะบอกว่าตรงนี้มี ระดับดารามาจองแล้วนะครับสองแปลงใหญ่ๆเลยครับนี่ครับที่ติดข้างหน้านี่ครับ นี่ครับ ข้างหน้าก็จะติดลำ ติดอ่างเก็บน้ำนะครับ สวยงามมาก นี่ครับ เราจะเหลืออยู่แปลงเดียวนะครับ ตอนนี้เหลือแปลงสุดท้ายแล้ว เราเปิดขายอยู่ที่ ไร่ละ 800,000 บาท ตัวนี้อยู่ในที่หมด1ไร่2งานก็ตกอยู่ที่ 1,200,000 บาทนะครับแปลงนี้ นี่ครับ ทางเข้าออกสะดวกครับเข้าได้หลายทางครับเข้าทางคลอง 16 ก็ได้ครับ เข้าทางเส้น 3001 ก็ได้ แล้วก็ ทะลุออกไปหลังมสวก็ได้ครับ หลังทะลุไปมสวก็ประมาณ 10 กิโลครับข้างหลังมสวจะมีด้านหลังแล้วก็ ออกไปทางเส้น 3001 ก็ องครักษ์บางน้ำเปรี้ยวก็ประมาณ 4 กิโลครับ แล้วก็ออกมาจากถนนไปถนนคลอง 16 ก็ประมาณ 3 กิโลครับ นี่ครับ ตรงไปหาเข้าออกสะดวกครับ ตรงนี้พิกัดแลนด์มาร์คตรงนี้ หาไม่ได้นะครับ มีแปลงเดียวครับ แปลงนี้ที่ ติดอ่างเก็บน้ำเลยนะครับ บึงท่าลาบครับอ่างใหม่ครับอ่างใหญ่มาก คุณลูกค้าสนใจรีบติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ 0891584880 นะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ